กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่ สี่สิบห้า ครับ สวยงามยามเช้าเช้าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ น่าจะออกวัดท่ามะไฟครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นเหรียญเกลียวเชือกครับ รายการที่หกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นเหรียญพระพุทธหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับ เนื้อชินตะกั่วหลังลายผ้าครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สิบครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับ จิตตคุตโตครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตครับ เหรียญหลวงพ่อผาง รุ่นทรัพย์ยังมาครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเก่าๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเอมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ หลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งครับ เมืองสุโขทัยครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ครับ เนื้อว่านมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับ ด้านหลังเป็นรัชกาลที่ห้าครับ เหรียญเก่าครับเหรียญสวยๆคมๆเลยครับ สภาพใช้ครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นเหรียญเสมาพระพุทธชินราชครับ ด้านหลังเป็นอกเราครับ อกเราในวิหารพระพุทธชินราชครับ เหรียญสวยๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยๆคมคมบางบางเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นปิดตาพังพระการครับหลังยันยุ่งครับ วัดเขาอ้อพัทลุงครับ โค้ดดอกจันครับ ปิดตาพังพระการครับเนื้อโลหะครับ ออกเนื้อนวะโลหะเลยครับดำดำมันมันครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นรูปหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับข้างเม็ดไข่ปลาครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับด้านหลังปั๊มตายางครับ ปั๊มหมึกตายางครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับอิ่มไม่มีอดครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ น่าจะเป็นหินครับ ถักลวดเก่าครับเก่าไม่ทราบที่ครับ เจ้าของน่าจะคล้องบูชามาก่อนครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ข้างเม็ดไข่ปลาครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จวัดปากน้ำครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ เดินลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นรูปหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อไปครับ เนื้อออกเนื้อแร่เลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระปิดตาครับเศียรแหลมครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะกับดำเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระปิดตาครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นพระปั๊มครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าแก่ทองครับ รายการที่สามสิบครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่ครับ สวยๆคมๆเลยครับ บาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ น่าจะเป็นพระชัยวัฒน์ครับ หลวงพ่อแดงครับ ฝั่งพลอยด้วยครับด้านบนครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นรูปถ่ายกระจกครับหลวงพ่อกวยครับ ชุ ชุติ นัทโลครับ วัดโคสิตารามครับอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับ ด้านหลังปั๊มตายางด้วยครับ รูปถ่ายกระจกเก่าครับหลวงพ่อกวยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ พิมพ์หน้าเสือครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หลวงพ่อน้อยธรรมศาลาครับ เมืองส้มโอหวานนครปฐมครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระปางลีลาเนื้อชินตะกั่วครับ เลี่ยมประกบเก่าโบราณครับ พลาสติกกันน้ำครับ เก่าไม่เก่าครับเลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ ปางลีลาเอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ปิดทองเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับ กำลังนุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ รูปหล่อเก่าไม่ทราบปีครับ รายการที่สองครับ น่าจะเป็นเหรียญรอหกครับ เนื้อเงินครับ เหรียญ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนครับ ปีพศสองสี่หกสองครับ สยามรัฐครับ เหรียญหนึ่งสลึงครับ รายการที่สามครับ เป็นพระเนื้อดินยี่สิบห้าพระพุทธศตวรรษครับ เลี่ยมเดิมจากวัดเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับสภาพสวยครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญพระอุปชาคงครับวัดบางกระพร้อมครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับ ด้านหลังเป็นยันห้าครับ ลาผลภูนทวีครับ รายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษครับเนื้อชินตะกั่วครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เลี่ยมปิดหลังครับ รายการที่หกครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ ใต้ฐานต่อโค้ดรูประฆังครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ เมืองนครสวรรค์ครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับด้านหลังจานอักขระเลขยันต์นี่ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญ หลวงปู่สุขครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ด้านหลังเป็นหักอักขระเลขยันต์ครับห่วงเชื่อมครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ ออกเนื้อสำริดเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระปางลีลาครับเนื้อดินครับ เลี่ยมจับ เลี่ยมจับขอบเก่าครับสมัยโบราณครับเปิดหน้าเปิดหลังครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับปีพศสองสี่หกเก้าครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเช้าเช้าครับ ถูกใจได้เลยครับ ขอบคุณครับ